สวัสดีจ้า ป้าหน้าขาวมาแล้วจ้า วันนี้มากินข้าวกัน ตอนนี้เวลาจะ 3 ทุ่มแล้ว <laughs> เพิ่งจะปิดร้านแล้วอาบน้ำเสร็จ มาวันนี้มีเมนูมานำเสนอ ผัดฟักทอง ต้มยำขาหมู ผัดเผ็ดปลาดุก ข้าวปลาหนึ่งถ้วย แล้วก็เมนูหนักหน่อยนี่ครับก็ป้าก่อนที่จะกินกันนะคะ ป้าขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกคน ช่วยฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ ป้าจะได้มีทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ มากินกัน วันนี้ไม่ใช้ช้อนกลางนะคะ เพราะกินคนเดียว <laughs> ต้มยำขาหมู วันนี้อาจจะดึกหน่อย <laughs> 3 ทุ่ม ไม่อ้วนให้มันรู้ไป <laughs> แซ่บแซ่บมาก ผัดฟักทองจ้าเป็นอาหารบ้านๆเนาะทุกบ้าน เป็นอาหารบ้านๆแหละฟักทองปลาดุก ต้มยำพื้นๆต้มยำร้อนๆเลยมาคำโตๆเลยจ้า ขอหลายๆคนติดตามไปนะกับโตๆเลยไปทางตรงไม่ต้องอ้อม ลุย ได้ยินเสียงฟ้าไหมคะ ฟ้า เสียงฟ้ามาแล้ว มันๆเลย แล้วแต่ฟ้าร้อง ฝนเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก อบอ้าว วันนี้ เนี่ยฟ้าร้องครึมๆนะ แต่ไม่ตก วันนี้อากาศอบอ้าวมากอะ ร้อน ได้ยินเสียงฟ้าไหม ได้ยินไหมคะ ขาหมูคำโตๆเลยจ้า ต้มยำขาหมู น้ำร้อนๆ ปรุงรสเปรี้ยวๆนะ สุดยอด ฟ้ามาเตือนแล้ว <laughs> เป็นวันแรกที่ป้ากินข้าวหมด <laughs> ถ้ามีคนติดตามป้ามานะ จะรู้ เป็นคลิปแรกที่ป้ากินข้าวหมดชาม <laughs> มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำคลิป ถ่ายคลิป มานำเสนอ ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ ขอให้ อยู่ด้วยกันไป แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ลูกๆหลานๆทุกคน ช่วยฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ ป้าจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ภาพอาจสวยบ้างไม่สวยบ้าง อาจจะถ่ายมืดหน่อย ก็คือหลังเลิกงานอย่าเพิ่งทิ้งกันนะ แล้วป้าเดี๋ยวจะค่อยปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ วันนี้ป้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ